อยากเลิกเทรดแต่ทำไม่ได้ เพราะตลาดนั้นอยู่กับผมตลอดไม่เคยหายไปไหนเลย คลิปนี้นะครับผมจะมาพูดให้ฟังครับว่าทำไมนะครับผมอยากจะเลิกเทรดเหลือเกิน แต่ก็ทำไม่ได้ เพราะตลาดนั้นอยู่กับผมตลอด ใครนะครับที่ยังไม่ได้ดูคลิปที่แล้วนะฮะที่ผมพูดถึงจากเด็กที่ไม่มีทุนนะครับสู่การเป็นเทรดเดอร์ full time เนี่ยผมทำได้ยังไงไปลองฟังได้เลยนะครับคลิปนี้นะครับผมจะเล่าในช่วงต้นนะครับขยายความเข้ามาอีก นั่นก็คือช่วงที่ผมเนี่ยพอร์ตแตกแล้วผมอยากจะเลิกเทรดแต่ผมนั้นทำไม่ได้ เพราะว่าตลาดนั้นนะครับอยู่ในชีวิตประจำวันผมตลอด แม่งอยู่ในมือถือผมตลอดเลยครับ ไม่เคยหายไปไหนเลย ไม่ว่าจะ Facebook TikTok Instagram ทุกช่องทางที่เป็นออนไลน์ เพราะว่าในช่วงที่ผมเนี่ยสนใจในเรื่องของการเทรดเนี่ยผมดูหมดเลย ไม่ว่าใน Facebook เนี่ยผมก็ดูนะครับ บางคนก็โพสต์ไว้นะครับว่าเฮ้ยเทคนิคตัวเองพื้นฐานนะครับ หรือว่าสิ่งที่ต้องรู้ก่อนเข้าตลาดเนี้ยมันมีอะไรบ้างอะไรพวกเนี้ย ผมก็หาไปหมด ไม่ว่าจะใน YouTube เนี่ยผมก็ดูมาหลายคลิปนะครับดูมาหลายโค้ชเยอะมากมาย แต่ละคนสอนเหมือนกันบ้าง ไม่เหมือนกันบ้างนะครับ แต่ละคนใช้ชื่อไม่เหมือนกัน ก็มีรวมถึงใน TikTok TikTok เนี่ยจะส่วนใหญ่เลยนะครับที่ทำให้ผมเนี่ยโลภนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยชอบไปเจอคลิปวิดีโอที่เป็นของต่างประเทศ หรือว่าของคนไทยก็มีเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นพวกที่ over trade หรือว่าที่ทุกคนเห็นนั่นแหละนั่นก็คือการซอยไม้ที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 นะครับก็เลยทำให้คนเราเนี่ยมันรวยได้ หรือคนที่เล่นพอร์ตสิบเหรียญแต่อัดหลอดตึ้ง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 นะครับมันก็ทำให้เรารวยได้ นั่นแหละคือจุดที่ทำให้ผมเห็นคลิปอยู่ในชีวิตประจำวันผม และผมก็ยังคิดว่าการเทรดเนี่ยเนี่ยมันทำให้ผมรวยได้ ผมก็เลยกลับไปศึกษาใหม่ ดูคลิปวิดีโอหลาย ๆ เจ้านะครับหลาย ๆ ช่องว่าแต่ละเรื่องที่เขาสอนมาเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ไม่ว่าจะเป็น mindset เทคนิค หรือว่าสิ่งที่เราต้องรู้เกี่ยวกับการเข้ามาเทรดในตลาดนี้ ผมจะเล่าให้ฟังครับว่าผมเนี่ยศึกษาอะไรบ้าง อย่างที่หนึ่งเลยนะครับผมศึกษาในเรื่องของตลาด forex พื้นฐานเลย ผมต้องรู้ให้ก่อนนะครับว่าตลาด forex เนี่ยมันคืออะไร มันมีอะไรที่เป็นองค์ประกอบบ้างนะครับผมเศรษฐกิจข่าวอะไรนะครับที่มันมีผลต่อตลาด forex บ้าง ผมจะต้องไปศึกษาให้หมด เพราะว่ารายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่พวกนี้นะครับมันจะมีผลต่อการเทรดของเรา ไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลาที่ตลาดเปิด หรือว่าช่วงตลาดปิด ตลาดเอเชีย ตลาดยุโรป ตลาดอเมริกา ผมไปศึกษามาหมด ต่อมาเลยผมจะศึกษาในเรื่องของแท่งเทียน ทุกวันนี้ผมบอกเลยว่าตัวของแท่งเทียนเนี่ยมีประโยชน์ต่อผมมาก ในส่วนของแท่งเทียนเนี่ยนะครับ มันจะบอกถึงในเรื่องของพฤติกรรมของแท่งเทียนว่ามีแรง buy หรือแรง sell หรือบางทีในจังหวะนั้นเนี่ยมันทำให้ผมเนี่ยสามารถที่จะตัดสินใจ buy หรือ sell ได้ โดยการดูแค่แท่งเทียนเท่านั้น ต่อมานะครับนั่นก็คือในเรื่องของแนวรับแนวต้านหนีไม่พ้นครับ แนวรับแนวต้านแต่ละที่ไม่เหมือนกัน บางคนนะครับสอนในเรื่องของต้องชน สองสาม ครั้งนะครับ บางคนสอนในเรื่องของการดูแค่ไส้เทียน บางคนนะครับให้ดูแค่ใน time frame ใหญ่ แล้วก็ดูแค่เนื้อเทียน พวกนี้ผมก็เรียนทั้งหมด แล้วก็เอามาปรับปรับกันใช้เอา จนใช้ของตัวเองต่อทุกวันนี้ ต่อมานะครับนั่นก็คือ demand supply demand supply เนี่ยผมบอกเลยว่าสำคัญมาก ใครที่เป็นมือใหม่ แล้วกำลังฟังคลิปนี้อยู่ คุณต้องเรียนรู้แล้วให้เข้าใจ demand supply สุด เพราะ demand supply เนี่ยนะครับมันเกี่ยวข้องกับตลาด นั่นก็คือซื้อมาขายไป มีความต้องการซื้อ มีความต้องการขาย เราจะดูยังไงครับว่าจุดไหนที่มีคนที่ต้องการจะซื้อ นั่นก็คือ buy จุดไหนที่คนต้องการที่จะขาย นั่นก็คือ sell demand supply เนี่ยสำคัญมาก และทั่วโลกแทบจะใช้ ทุกสำนักต้องมีต่างประเทศเยอะมาก ต่างประเทศมีเยอะมากนะครับที่สำคัญนะครับเขาสอนแบบง่ายมาก ผมง่ายจริง ๆ ผมลองไปเปิดดูได้ ต่อมานะครับ ก็จะศึกษาในเรื่องของเทรนด์เมื่อก่อนเนี่ยนะครับ ในช่วงที่ผมพอร์ตแตกครั้งแรกเนี่ยเป็นเพราะว่าผมสวนเทรนด์ในช่วงที่บิตคอยน์มันขึ้นไป สอง ล้านเนี่ยแทนที่ผมจะ buy แต่ผม sell ผมคิดว่ามันจะลงเทรนด์เนี่ยสำคัญมากนะครับ คุณต้องอ่านให้ออกครับว่ามันแข็งแรงหรือไม่แข็งแรง ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันต่อนะครับสำหรับใครที่เป็นสายเทรดทองคำนะครับ ผมมีกลุ่ม วี ไอ พี Community สำหรับในการเข้ามาเทรดร่วมกับผมได้นะครับ เรามาดูตัวอย่างกันครับ และนี่ก็จะเป็นห้องตัวอย่าง วี ไอ พี ของผมเองนะครับผมอย่างจังหวะนี้นะครับผมให้อัดไปนะครับที่ ห้าศูนย์สี่ศูนย์ นะครับ แล้วก็นี่คือตัวอย่างออเดอร์ครับ สุดท้ายมาดูผลลัพธ์ครับ ที พี เป็นที่เรียบร้อยนะกำมาอยู่ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบแปด เหรียญนะให้รอ buy นะครับ ตรงเส้นฟ้านะครับคือ สี่เก้าเจ็ดห้า แล้วได้ออเดอร์ของผมไปที่ สี่เก้าเจ็ดห้า นะครับ ก็บวกขึ้นมาอยู่ที่ สามพันแปดร้อย จุดครับชุดนี้นะครับผมให้อัด buy นะครับ ที พี ที่ สี่พันเก้าร้อย นะครับ แล้วสุดท้ายผลลัพธ์คือ ที พี ที่ สี่พันเก้าร้อย นะครับ มาดูอีกจังหวัดหนึ่งนะครับ ผมให้เทรดแผนเดิมนะครับ ใครที่ได้ หกเจ็ด มาก็ปล่อย run ยาวๆไปเลยนะครับ สุดท้ายแล้วกราฟก็ขึ้นมาที่ หกพันหกร้อย จุดนะครับ สุดท้ายแล้วผมปล่อย run เข้าไปที่ หนึ่งหมื่น จุดนะครับ และนี่ก็จะเป็นตัวอย่างเพียงแค่เล็กๆน้อยๆเนี่ยกลุ่ม วี ไอ พี ผมนะครับสำหรับใครที่อยากจะเทรดทองคำนะครับ เทรดตาม sig หรือว่าเทรดตามแผนของผมนะ สามารถที่จะทักไลน์มาหาผมได้เลยแล้วเดี๋ยวเจอกันในกลุ่มนะครับ ถ้ามันแข็งแรงเนี่ยคุณเริ่มตามเทรนด์นะครับ คุณมีโอกาสชนะเยอะมาก แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณสวนเนี่ยคุณก็มีโอกาสที่จะแพ้เยอะมาก เหมือนผมที่พอร์ตแตก เหมือนทุกคนที่ฟังคลิปนี้อยู่ เวลาคุณสวนเทรนด์แล้วคุณปล่อยให้มันลากไปไกลๆเนี่ย เป็นยังไงครับ สุดท้ายพอร์ตของคุณก็แตกไม่เหลืออะไรเลย ถูกต้องไหมครับ ต่อมานะครับ สิ่งที่ผมศึกษานั่นก็คือในเรื่องของอารมณ์และการบริหารพอร์ต เรามาเริ่มกันที่อารมณ์ก่อน เราต้องเข้าใจตัวเองครับว่าเราเข้ามาในตลาดนี้เพราะอะไร ถ้าคุณเข้ามาในตลาดนี้เพราะว่าคุณอยากจะรวย ผมบอกเลยครับว่าอารมณ์ของคุณมันจะไม่ใช่อารมณ์แบบนักลงทุน มันจะเป็นอารมณ์ของการเล่นการพนัน คุณจะเข้ามาแบบไม่อยากจะศึกษา คุณจะไม่ได้สนใจในเรื่องของความรู้ที่เกี่ยวข้องกับตลาด หรือว่าสิ่งที่เกี่ยวข้องกับตลาดนี้ แต่คุณสนใจอยู่แค่เรื่องเดียว นั่นก็คือเงินที่คุณอยากจะได้ กำไรที่คุณอยากจะได้ คุณจะสนใจแค่นี้ เพราะฉะนั้นการที่คุณเข้ามาตลาดเนี่ยเพราะแบบนี้มันก็เลยทำให้คุณเนี่ยกด buy กด sell มั่ว ได้กำไรรีบปิดขาดทุนถือทนลากนะครับ สุดท้ายมันกลับขึ้นมากำไรก็คิดว่าเราเก่ง แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ครับ กี่ครั้งที่เราคิดว่ามันจะขึ้นหรือว่ามันจะลงในสุดท้ายมันกลับมาไหม มันไม่ได้กลับมา ฉะนั้นถ้าคุณเข้ามาในตลาดนี้อยากจะให้คุณเนี่ยเข้ามาเพราะว่าคุณเป็นนักลงทุน ไม่ใช่นักพนัน ไม่อย่างนั้นนะอารมณ์การเทรดของคุณเนี่ยผมบอกเลยครับว่าพังแน่นอน คุณจะมีแต่ความโลภอยากจะได้คืนเทรดแบบไม่ได้สนอะไรนะครับไม่ได้ checklist ครับว่าองค์ประกอบของกราฟตอนนั้นมีอะไรบ้าง ต่อมานะครับในเรื่องของการบริหารพอร์ต การบริหารพอร์ตสำคัญมาก ในช่วงแรกผมเทรดผมมั่วนะครับผมผมไม่ได้คำนวณหลอตเลย ต่อให้ผมจะออกหลอตแค่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง แต่ผมก็ออกเกินหลายไม้ ดังนั้นทุกวันนี้นะครับก่อนที่ผมจะเข้าออเดอร์เนี่ยผมจะต้องมีการคำนวณหลอตก่อนนะครับว่าระยะ เอส แอล ของผมเท่าไหร่ครับผมจุดขาดทุนของผมเนี่ยเท่าไหร่ และผมต้องคำนวณออกมาครับว่าหลอตที่เหมาะสมสำหรับระยะ เอส แอล ของผมเนี่ยมันคำนวณออกมาเท่าไหร่แล้วผมจะเล่นเท่านั้น ทุกวันนี้เนี่ยผมเล่นเนี่ยผมจะมี เอส แอล ทุกครั้งนะครับและนี่คือเรื่องหลักๆนะครับที่ผมเนี่ยเรียนรู้นะครับอาจจะเป็นโชคชะตานะที่ทำผมคลุกคลีกับเรื่องพวกนี้ก็เลยทำให้ผมเนี่ยมาถึงทุกวันนี้ได้นะครับผมไม่อย่างนั้นนะครับผมอาจจะเลิกสนใจอาจจะเลิกเทรดไปแล้ว ทุกคนอาจจะไม่ได้เห็นผมอัดคลิปวิดีโอนี้อยู่ก็ได้ และนี่คือจุดเริ่มต้นที่ผมบอกว่าผมอยากจะเลิกเทรดแต่ตลาดนี้ไม่เคยหายไปเลยนะครับเป็นเพราะว่าผมยังเจอมันทุกวันนะครับยังเห็นมันทุกวันก็เลยทำให้ผมเนี่ยมาถึงทุกวันนี้นะครับผมใครที่กำลังเทรดอยู่นะฮะแล้วก็กำลังท้อลองศึกษากับมันจริงๆจังๆดู ตัวผมเองก็เกือบถอดใจแล้ว แต่สุดท้ายก็ขอบคุณนะครับฟีดในโทรศัพท์หรือว่าขอบคุณทุกช่องทางที่ทำให้ผมเห็นแล้วพาผมเนี่ยมาถึงตรงจุดนี้ ใครที่ดูคลิปวิดีโอนี้จนจบนะฮะก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ แล้วก็เทรดได้กำไรศึกษาเยอะๆ แล้ววันหนึ่งนะครับคุณจะเทรดได้กำไรแล้วอยู่รอดในตลาดนี้ครับใครที่ฟังจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปถัดไป